ตอนสาธุชนพุทธบริษัทท่างหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนนี้หกก็มาคุยกันเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นจากบาปเป็นเพื่อพ้นจากนรกต่อไปขอย้ำไว้ในตอนตอน้นว่าการปฏิบัติตนในพ้นจากนรกนั้นคำว่านรกก็หมายถึงว่าน,นรกด้วยเปรตด้วยสุรกายด้วยสัตว์วตวฉันด้วย การปฏิบัติพ้นกันมาจะว่าปฏิบัติพ้นกันทุกชาติไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจำเป็นจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็าตามไม่เกิดในอบายภูมิสีแน่ก็ต้องปฏิบัติตามหลักสูตรของพระพุทธเจา้าที่มาในพระไตรปิฎกพระธรรมาเองบวชจากพระไตรปิฎก มีความเลื่อมใสในพระไตรปิฎกก็ต้องปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นว่าหลักสูตรพุทธิยามีว่าหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายไว้เสมอแต่ความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ตายคนส่วนใหญ่แม้แต่าอาตมาเองก็เหมือนกันในการก่อนที่ยังไม่แก่ ก็เลยไม่เคยคิดว่าตัวจะแก่ไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย <c oughs> เวลานี้แก่มากแล้ว <c oughs> ก็เลยลืมความตายไม่ได้เท่านี้เพร่อเราก็ความตายมันเดินใกล้เข้ามาทุกทีมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายแน่ <c oughs> แล้วก็ไม่ลืมนึกว่ามันอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ ขอบัรดาญ,ญาโยมพุทบบริสัทคิดตามนี้ก็แล้วกันตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนจะได้ไม่ไปเกิดอนาะบายภูมิมินรกเป็นต้นโดยการในสองมีความยึดมั่นในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจโดยการในสามรักษาสินห้าให้มัน่นคง ไม่ละเมิดสินห้าตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะตายบาปกรรมทั้งหลายที่ทำมาแล้วทั้งหมดสมเด็จพระบรมสุคตทรงตัสว่าคนที่มีกำลังใจอย่างนี้จะไม่ไปอบายภูมิแน่นอนขาบรดาแต่พุทธศาสนิกชน พู้เป็นสาวกพรองค์สมเด็จพระจินนวรโปรดปฏิบัติตามนี้จะได้พ้นนรกกันแต่ความจริงเรื่องการพ้นนรกไม่เกิดเป็นนายบายภูมิแน่นอนเนี่ก็ต้องคิดเหมือนกันบางทีคนที่มีกําลังใจถึงขั้นนี้แล้วเขาย่องแอบแอบไปใบภูมินิดหนึ่งแต่ไปไม่นาน อย่างมากก็ไปแค่เจ็ดวันแต่แอบ,บอยู่มาไม่คนอื่นเห็นเสียงก็ไม่คนอื่นได้ยินรูปร่างก็ไม่คนอื่นเห็นเพราะตัวเล็กๆมากๆากแอบ,บอยู่นิดๆทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะมีจิตคล่องอยู่ในทรัพย์สมบัตินี่แหละความจริงบรรดาแต่พุทธบริษัทการที่จะเกิดในแดนของอบัยภูมิเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องขาดสินห้าเสมอไป ว่าไม่จําเป็นต้องรามาสพระไตรศณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเสมอไปแม้แต่อารมณ์ชั่วบวมหมองนิดเดียวบางทีก็ไม่ถึงกับชั่วอย่างโกตุฮนิกะในตอนที่ห้าอันนี้เป็นตอนที่หกกรมมัดาญาโยมพุทธบริษัทเกือบจะลืมบอกไปว่าเป็นตอนที่หกเรื่องโกตุหรนิกะตอนที่ห้า ในความจริงก็มันนึกแท่งชักหากระดูกใครทั้งหมดอารมณ์ใจดีคิดว่าสุนัขหรือหมาตัวนี้มันดีกว่าเราเกิด <_ d> <il> เป็นหมาแท้ๆได้กินข้าวมาทุกป่ายาติจิตไปคล้องอยู่ในสุนัขตัวนั้นแต่สำหรับตอนนี้หกนี้ไม่ว่าถึงคาวาะแล้วลองมาซ้อนกำลังใจพระเนนเราดูบ้าง ว่าพระเน,นแลราที่มีกำลังใจดีมีความเคารพในพระเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ปฏิบัติในพระธรรมวินัยดีมากสามา,สามารถสามารถสรงอารมณ์ในสัญญตังสามเดยกานี้ได้ <c oughs> คำว่าสงรงอารมณ์ในสัญญหมายความสามารถหักข้างกำลังใจ ไม่คิดไปตามสัชน์ตั้งสามประการคัดค้านสัชน์สัชน์คิดว่าไม่ควรคิดว่าจะตายแต่เราก็พระก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเชื่อมั่นในความตายและพยายามทำความดียอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็มีธรรมวินัยมีวินัยก็เคร่งครัดมีสิ่งมีธรรมะก็ดี จะได้ว่าจิตไปคล่องอยู่ในทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่งเข้าความจริงการคล้องแบบนั้นไม่ถึงก็เป็นอวบัติเป็นทรัพย์สมบัติของตนเองแล้วก็ยังอยู่ในขอบเขตก็พราทำไมในตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมันเป็นไปได้ หากว่าบรรดาพระขอเราเกิดเป็นคนปากเสียใจยเสียมีกมีร่างมีกายเสียสติสมัมปชัญญะไม่สมบูรณ์แบบมีรมอิจฉาที่สยายคนอื่นไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์จิตมุ่งตรงสู่ด้านของความเลวท่านพวกนี้ไม่เกิดเป็นสติฉายก่อน ต้องไปเกิดในเวจีมหานรกก่อนอย่างพระเทวทัตเป็นต้นตอนนี้ก็มาขอคุยกับบรรดาธรรมพุทธศาสนิกชนซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าในสมัยของพระองค์เองนี่ความจริงอยู่กับพระพุทธเจ้าแท้ๆเนะี่ยเ่อคนที่อยู่กับพระพุทธเจา้าพระที่บวชกับพระพุทธเจา้ายันนึกว่าดีทุกอ่ แต่ว่าท่านอ,องค์นี้ท่านดีไปเสียท่าคขนิดที่เลวจัดจัดกูอย่างเช่นเทวทัตและโกคาริกระเป็นตน้นอันนี้เลวมากอย่าลืมว่าในสำนักใดในสมัยปัจจุบันก็ตามหัวหน้าสำนักเป็นคนดีแสนดีก็จงอย่านึกว่าคนในสำนักตั้นดีทุกคนดีตามไปด้วยดีไม่ดีก็สวยแสนสวยเลวแสนเลว แต่สายพื่งบนบาร,รมีของท่านที่เป็นัหน้ากินอิ่มนอนหลับมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เลยลืมตัวลืมกายลืมตนไม่ทำตนในด้านขอความดีลงอบายภูมิไม่น้อยเลยเวลาปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครูบาอาจารย์ทำตัวดีมาก แต่ว่าลูกน้องใกล้คลายเป็นคนโลภโมโทสันเวลานี้ท่านป่วยหนักเวลาที่พูดนี่นะก็สงสัยไม่กันสงสัยไม่กันว่าน่ากลัวถ้าจะเปิดลิฟต์คงไม่เย่สูงลิฟต์คงต่ำลิฟต์อย่าพูดถึงท่านเลยมาพูดถึงพระองค์นี้ดีกวา่าองค์นี้ถ้านมาได้เร็วอย่างนั้น เรื่องของใต้ก็มีว่าเพระนี้ชื่อติดสะในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองท่านบวชอยู่ในสนักขององค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิสโสภ,ภาคต่อมาวันหนึ่งท่านเห็นเพื่อนก็ห่มจีวรแพรสมัยนี้อาจจะเรียกจีวรแพรก็ได้นะ เวลานั้นเด็กก็ว่าผ้าสาดกไอ้ผ้าสาดกจริงๆอัตมาก,ก็ไม่รู้จักจะบอกแล้วษณะก็เดาตามตำราท่านบอกไว้ก็เป็นการเดาจะทำได้นั่นบางทำนี่บางเป็นตนท่านต้องการผ้าสาดกเนื้อน้อยให้คำเ่าเนื้อน้อยก็หมายถึงผ้าบางๆเรื่องจริงๆมีว่าท่านมีจีวรอยู่ตัวหนึ่ง ยี่บืนหนึ่งดูรู้สึกว่าจะเป็นผ้าเนื้อหยาบสักหน่อยถ้าเอาไปให้พี่สาวเข้าใจว่าให้พี่สาวยอมพี่สาวทำความสะอาดที่นี้เป็นต้นอาตมาก็จำบารีไม่ค่อยได้จำเนื้อความไม่ค่อยได้ชัดว่าไปให้พี่สาวเย็บหรือยอมก็จำไม่ได้แน่รวมความเอาให้พี่สาวจัดการให้ก็แล้วกัน <c oughs> แต่ไม่ได้หวังให้ทำใหม่เป็นลัพธิาวิรุฬาของน้องพระน้องชายนเนื้อหยาบมากก็ทุบเส้อใหม่ทําเส้อใหม่ทุกอย่างให้เป็นผ้าเนื้อละเอียดทอใหม่ทั้งหมดสังจากได้มาทําให้ละเอียดดีแล้วก็ยอมเย็บแล้วก็ยอมเสร็จผูง้ง่ายๆก็เป็นผ้ามีราคาสูงเป็นผ้าแพรก็ได้สมัยนี้นะ สมัยนี้เทียบกับแพรหรือป่านเสร็จแล้วก็ไม่ให้พระน้องชายเวลานั้นก็เป็นการพอดีบรรดาแต่พระธิบริษัททั้งหลายพระน้องชายนี่ป่วยมากป่วยมากจะไม่สามารถจะคลองยีวรน,นี้ได้เห็นผ้ายีวรที่พี่สาวนำไปให้ ผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่พี่สาวนํามาให้นี่เป็นผ้าเนื้อละเอียดมีเนื้อดีมาก <c oughs> อาศัยกำลังใจที่สะอาดของท่านบรรดาเต็นพุทธบริษัทฟังไปก็ดูจริยาคือกำลังใจของทองท่านด้วยท่านมีกำลังใจสะอาดมากก็บอกกับพี่สาวว่าผ้าผืนนี้อรตมารับไม่ได้พี่สาวถามว่าทำไม ใจก็บอกว่าผ้าอาตมาไปให้พี่ไว้มันเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่มีเนื้อดีมากไม่ควรกการที่จะรับไว้เพราะผิดประวินัยหนขุปาัสายไทยๆก็ผิดศีลเกรงว่าจะเป็นการขโมยหรือโกงผ้าของบุคคลอื่นพี่สาวก็บอกว่าความจริงผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าของท่าน เมื่อท่านนำผ้าเนื้อหยาไปให้ฉันก็เลยทำทุบเสื้อใหม่สางเสื้อใหม่เอาได้ออกมากรอกเสื้อใหม่ทำใหม่หมดเป็นได้ชิ้นเล็กๆเ,เนื้อจงได้บางสวยแบบนี้เมื่อพี่สาวบอกตามความเป็นจริงท่านก็นยอมรับเห็นว่าไม่ผิดพระวินัยพี่สาวไปแล้วถ้าก็อยากจะอมจีวรผืนนี้แต่มันหอมไม่ไหว พอป่วยจะลุกไปขึ้นจิตใจก็มีความรู้สึกไม่รักนาจีวรแต่ไม่นานนักไม่ทนันได้โหจีวรท่านก็ถึงแก่ความตายราศยที่จิตแทนทยินึกถึงคุณพระรัตนไตรยัยด้ความจริงวินัยท่านไม่ขาดจะถือว่ามีโทษทาวินัยไม่ได้เลยแต่ว่าจิตใจมันวุ่นวายเกินไปในเรื่องของผ้า อาศัยที่มีจิตใจหวงผ้ามากตายแล้วแทนนี้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นเทวดาชั้นเทวโลกความจริงบุญบารมีของท่านถึงขั้นชั้นดุสิตชั้นนี้มีความสําคัญมากตามเท่าที่เกิดกัยรู้จักกันมาว่าเทวดาชั้นดุสิตนี่จะต้องเป็นเทวดาจะต้องเป็นคนที่มีบารมีตั้งแต่มีความดีตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป อาตมาคิดเอาเองนะคิดเอาเองได้เคยได้ยินใครท่านพูดท่านบอกว่าฉันดุสิตนี่คนนี้จะเข้าได้ต้องหนึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบาร,รมีเข้มข้นแล้วสองพระพุทธบิดาคือบิดาของพระพุทธเจา้าสองพระพุทธมารดา แล้ก็สามพระอริยเจ้าตั้งแต่ปโสดาบันขึ้นไปจึงจะมีความสามารถเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตได้ฟังมาอย่างนี้ผิดือถูกก็ไม่ทราบกรวรงความว่าพระองค์นี้นะ่ยมีบารมีที่จะสามารถเกิดในชั้นดุสิตได้ก็แล้วกันแต่ว่าการตายครั้งนั้นของท่านเพราะจิตท่านประวัติถึงจีวรแทนที่จะเกิดเป็นเทวดากลับไปเกิดในกลีบของจีวร ในกรีบของจีวรน,นี่บรรดาท่านพุทธบริษัทท้างเกิดเป็นเลนไอเลนนี่ตัวเล็กมากเรามองได้สายตาเปล่าจังตาธรรมายุตั้งเจ็ดสิบนี่ไม่เห็นแน่บางทีใส่เว้นตาแล้วอาจจะไม่เห็นว่าตัวมันเล็กมากเสียงของเลนลอ้อนตะโกนขนาดไหนหูวพวกเราก็ไม่ได้ยินแน่แต่ว่าท่านก็ยังเกิดเป็นย่องเขาไปเกิดเป็นเลน ที่ตามพระวินัยบรรดาแต่พระบริษัทนั้นหลายถ้าพระตายลงไปแล้วทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ถ้ามีคนที่รับทรัพย์มรดกได้พระนั้นต้องประกาศก่อนตาย <c oughs> ร่วมมอบให้ไปก่อนตายจึงจะเป็นสมบัติของคนนั้นได้ถ้าตายลงไปแล้วโดยไม่มอบให้ใครทรัพย์สมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของสง ข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายฟังแล้วก็โปรดจ,จําไม่ด้วยว่าตมาเองเคยมีหน้าที่จัดทรัพย์สินของสงฆ์อยู่หลายครั้งที่พระที่ตายแล้วปรากฏว่ามีคนบางคนมาอ้างบอกว่าฉันเป็นบุตรเป็นลูกบุญธรรมบ้างเป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นหลานบ้าง,เป,นนางเป็นคนนั่นบ้างเป็นคนนี้บ้าง เราทรัพย์สมบ,บัติส่วนนั้นส่วนนี้ท่านยกให้ฉันเป็นสมบ,บัติของฉันเคยมีมาแล้วในการก่อนฉะนั้กนกรรมาการจะทำยังไงก็ต้องประชุมสงให้สงลงมติว่าสงเห็นมีความสมควรยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้นแลวก็ได้แนะนําให้ท่านบุญนันทราบว่าเรื่องนี้แย่อาตมามอบอาตมานะมอบไม่ได้เพราะมันผิดวินัย ยังไงยังไงเขาไม่มอบให้แน่แต่ว่าถ้าจะเอาให้ได้ก็หยิบเอาไ,ไปเองก็แล้วกันอาตมาจะไม่โจดไปฟ้องท่านมาเป็นขโมยขโมยของสองแต่ว่าให้บอกว่าให้เนี่ยบอกไม่ได้แน่เพราะถ้าบอกว่าให้ก็ถือว่าขโมยของสองไปให้ชาวบ้านเพราะการมอบหมายซึ่งกันตามไม่ไนต้องทําอย่างนี้ต้องมอบให้กันก่อนให้ก่อนตาย อดีมใบฟังแล้วเราก็ไม่หวงแต่เนื้อแท้จริงๆในที่สุดท่านนั้นหลแล้วนั่นก็ไม่ยอมรับเอาไปบอกว่าถวายสงฆ์ข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญมากบรนดาเทมพุทธบริษัทการนำของสงฆ์ไปเป็นทรัพย์ส่วนตัวนั้นต้องระวังแม้แต่เศษกระเบื้องแตกๆเล็กๆชิ้นเดียว เป็นดอกไม้ดอกเล็กๆชิ้นเดียวใบไม้ที่ไร้ค่าจริงๆแล้วใบเดียวท่านนำไปโดยที่สงไม่ดอนุญาตก็ถือว่าเป็นการขโมยของสงผลที่จะพึงได้รับก็คือเอเวจีมานรกข้อนี้ใครจะเถียงไหม ท่านจะเถียงก็เถียงในเมื่อเทศไปอยู่ที่ท่านเถียงอาตมาก็ไม่ได้ยินถ้าขืนได้ยินเธอถึงได้ยินก็ไม่เถียงไม่ตอบท่านเพราะโด้ขืนโต้อตอบก,กับท่านดีไม่ดีอาตมจิตใจอาตอมาเศร้าหมองเราอการโต้อตอบก,กับพวกท่านที่ละเมิดพระธรรมวิน,นัยกําลังใจเกิดเศร้าหมองขึ้นมาอาจจะต้องไปอยู่ในนรกเสียก็เองก็ได้ไม่เอาแล้ว บอกให้กันฟังจะนั่งะขบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททุกคนถ้าเป็นลูกเป็นหลานพระเป็นญาติของพระเป็นผู้ที่รับมาดกจากพระได้มืพระตายแล้วบอกให้พระที่มีส่วนสำคัญของท่านมอบเสียก่อนตายถ้ายังไม่สามารถจะยกให้ไปได้ให้ทำมินายกรรมแล้วมีครวาววตาจะมีพระเป็นพยาน ว่าของส่วนนี้เมื่อท่านตายไปแล้วเป็นสมบัติที่บุคคลนั้นจะพกื้นุได้คนนี้จะเกื้นุได้โดยข้อน,นี้ก็ขอเตือนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายพูดสำหรับญยายโยมก่อนนะถ้าไม่ทำอย่างนั้นถ้าพระตายไปก่อนแล้วท่านนำอาไปบ้านของท่านอย่าลืมว่าโทษลักของสงเป็นของไม่เล็กเลย ความจริงเราได้มาแล้วก็ตายเราไม่ได้มาแล้วก็ตายทางที่ดีก็ควรจะตายแบบสุดเระเภทีกว่าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขดีกว่าก็นํานของสงไปอย่างน้อยถ้าจลงอาวจีแน่นอนไม่มีทางพน้นแต่มาคิดว่าไม่เอาซะเลยดีกว่าอันนี้ของที่เยเพึงรับได้ก็ต้องดู ว่าของที่ท่านพระท่านให้เป็นทรัพย์สินมาจากอะไรเป็นทรัพย์สินดั้งเดิมจากครวาสหรือว่าเขาถวายมาสมัยเป็นพระถ้าเป็นทรัพย์สินที่มีญาติโยมพุทธบริษัทที่มีศรัทธาถวายมาในระหว่างเป็นพระอย่ารับเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าของที่เขาถวายมานั้น,นระหว่างเป็นพระแล้ว จะถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของพระองค์นั้นได้แต่ว่าทรัพย์สินนั้นหลายเหล่านั้นจะโอนให้ญาติไม่ได้แน่นอนนี่ก็เรียกว่าเงินลึกของสาธุคำว่าสาธุคือท่านว่าให้ให้ได้ดีแล้วให้โดยเจตนาที่ท่านผู้รับเป็นพระหากว่าท่านนั้นหลายที่ไม่จะ่พระัปรันดก อย่างนี้ยังไงไงก็ไม่พ้นการตกไม่พ้นการตกนรกเป็นการละเมิดทำลายศรัทธากบรรดาทำพุทธบริษัทถึงพระพุทธเจ้าทรงปรับโทษหนักมากต่อไปนี้ก็ขอเลี้ยวถึงพระอีกสักหน่อยเพรเรื่องนี้สั้นมากบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน หากว่าท่านจะมอบอะไรให้กบญาติโยมของท่านก็ต้องดูท่านนาที่ดินก็ดีบ้านก็ดีเงินทองก็ดีส่วนนั้นถ้ามันได้มาจากในสมัยที่เป็นคราวาัตหมายความยังไม่บวชเป็นทรัพย์สมบัติที่เราหามันได้เป็นส่วนตัวแล้วก็เวลาบวชแล้วก็ยังไม่ได้ใช้หรือใช้ยังไม่หมด เรือว่าบางทีไปฝ่าธนาคันไว้ฝ่าธนาคายเงินมันก็งอกดอกเบีย้ยมันมีแต่ก็ต้องเป็นดอกเบีย้ยกองเงินส่วนนั้นทรัพย์สมบัติส่วนนี้ท่านสามารถจะโอนให้ญาติท่านได้เพราะเปรั์สินส่วนตัวแต่ว่าเป็นทรัพย์ที่ท่านได้มาได้จากการถวายขอบรรดาแทนพทธบริษัทสมัยที่เป็นพ่าแล้ว ให้อย่างนี้อย่าเข้าไปแตะต้อง,องคิดว่าเป็นส่วนดโตัวโดย,โดย,โดยเฉพาะให้ถือว่าท่านผู้ถวายถวายพรกะเราเป็นพระทรัพย์ส,บสมบัติส่วนนั้นเหมาะในการเป็นพระเท่านั้นที่ใช้แต่ท่านขืนโอนนิกรรดาญ,ญาโยมของท่านไปท่านเองจะต้องลงเอเวจีมานรก บางท่านอาจจะขั้นอะไรก็เวจีอะไรก็เวจ,เวจีเวลานี้ก็เป็นของไม่ยากเราสามารถพิสูจน์กันได้ว่าพระที่ตายไปแล้วแล้วก็จับใจใช้สอยทรัพย์ประเภทนี้ไปไหนกันมียุคลื่นในเวจีมานรกตอนนี้ไปก็พูดถึงเรื่องพระติสาเพราะเรื่องสัน้นแลนำเรื่องอืกก่นเข้ามาประสานประสานให้พอกับเวลา สำหรับพระติสตระนั้นเมื่อท่านตายจากความเป็นคนอาศัยจิตใจที่รักีวรนความจริงศีลสมาธิของท่านดีต้องถือว่าดีมากจะถือว่าเป็นประสูาาบันได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบพอพ้นจากความเป็นเลนและะ้นจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดุสิตกึลงความก็ทั้งมีความรละอายต่อบาปด้วย เอาผ้าจีวรหยาบไปให้ไปให้พี่สาวจัดการพี่สาวทำเป็นเป็นผ้าเนื้อละเอียดมาให้ท่านยังบอกว่ารับไม่ได้ผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของท่านผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบคงจะให้พี่สาวเย็บตัดเป็นจีวรกันมั้งพี่สาวก็บอกว่าเป็นผ้าผืนเดิมแต่ไปสาบไปสางไปล้างเสื้อใหม่คลอเสื้อใหม่เป็นผ้าเนื้อนิ่ม เป็นได้เล็กๆทําให้ผ้าเป็นผ้าในายละเอียดน่ารักท่านยินรับนี่จิตท่านสะอาดขนาดนี้ <c oughs> ก็รวมความว่าท่านพระติสส์ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเลนเอาร่างกายเล็กๆไปสิงอยู่ในกรีบของจีวรเมื่อพระสงฆ์ตายบอกมาแล้วว่าทรัพย์ทั้งหลายต้องเป็นของสงฆ์ อันดาพระท่านหลายก็ไปจัการว่าทรัพย์สมบัติของระติสระเวลานี้มีอะไรบ้างก็หยิบต้นหยิบนี่หยิบนั่นตามที่มีอยู่คงมีไม่มากเพราะอยู่กับสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่แน่นักนะเพราะว่ามาหาเศรษฐีท่าน,นหลายมีความเคารพอย่างพระอนนทน์มีผ้าสาดกเป็นพันพันผืน แต่พระนนท์ท่านก็เป็นพระแท้ไปที่ไหนท่านก็แจกที่ไหนใครไม่มีท่านก็แจกเ็นพระอะไรไม่มีไม่ไม่มีผ้าห่มแล้วผ้าห่มไม่ดมีเก่าเกินไปท่านก็แจก่ต่การทำบุญก็ท่านด้วยไปไม่แปลกยานท่านพระติสานี้อาจจะมีจี่วรมากามาก็ได้พราะว่าธรรมหารถีบ้านญาติโยมทั้งหลายบ้างมาถวายกันอาจจะมีเยอะจึงมีการตรวดคนรั์สมบ,บัติกขึ้นมา หยิบอย่างอื่นไม่มีเรื่องพอไปจับจีวรผืนนั่งเข้าเลนติดสะร้องแต่โกนเสียงดังวาไอ้โจรปล้นจีวรไอ้โจรปล้นจีวรแต่ก็เป็นการบังเอิญจริงๆพระที่ไปนั้นไม่มีพระหูทิ์เลยฟังแบบสบายไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินพระพุทธเจ้าอยู่ในเพนนื่คันตะกดี ยินได้ยินเสียงเลนตะโกนแบบนั้นก็บอกพระอานนเพราะว่าอนันท้าดูก่อนอน์รีบไปที่คุติธร่มทิติสะเดี๋ยวนี้บอกพระทั้งหลายบอกว่าจีวรผืนนั้นให้วางไม่ก่อนอย่าแต่ต้องจากนี้ไปเจ็ดวันอย่าแต่เด็ดขาดวันที่แปดจึงแต่ต้องได้ พระนนท์ก็ไปบอกแบบท่านที่หลังกลับมาถามองค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้าก,ก็ทรงตัดว่าก็เล่นติดสารนี่คุณก่อนที่เธอจะตายน่ะเธอห่วงจีวรผืนนี้เธอมีความรักในยีวรผืนนี้มากเพราะเนื้อมันดีมากดีกว่าทุกผืนที่เธอมีอยู่เธอตั้งใจจะคลองจะใช้ผ้าผืนนี้มีอยู่แต่ว่าโอกาสไม่มี เธอมาตายใช่ก่อนก่อนจะตายจิตใจก็นึกถึงจีวรนเธอก็ต้องเกิดเป็นเลนเฝ้าจีวออยู่เจ็ดวันเพราะเลนมีอายุแค่เจ็ดวันหลังจากนั้นวันที่แปดเลนตัวนี้ก็จะตายคือไม่ต้องใครทําให้ตายอยายุไขของเขาแค่นั้นเขามีอยายุไขแค่เจ็ดวันมันก็อยู่ยุงนี่ถ้าไม่มีใครฆ่าถ้าเธออยู่เต็มอายุเธอก็อยู่ได้แค่เจ็ดวันเหมือนก็เลน ถึงเจวันแล้วเล่นดูนั้นจะตายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาเนเทวดาบนสวรรค์ชันดูสินี่จะบรรดาญาโยงพุทบริษัททั้งหลายถึงแม้ว่าท่านนั้นหลายจะมีความรู้สึกนึกถึงความตายเป็นปกติและก็ไม่ประมาทในชีวิตมีจิตเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และก็มีศีลบริสุทธ บางท่านหรือหลายท่านอาจจะคิดว่าถ้าเราตายคร่านี้ขอไปนิพพานจุดเดียวความจริงอารมณ์อย่างนี้ดีมากที่พระผู้มีพระาเจ้าทรงตรัสว่าผู้คนประเภทนี้พ้นอบายภูมิแน่นอนถ้าจําเป็นที่จะเกิดในมนุษย์อีกกี่ชาติก็ตามทีขึ้นเชื่ออบายภูมิด้วยสี่ประการไม่สามารถจะติต้องแต่ต้องทันใด อบยัยภูมิสี่คือนรกเปตอสุรกายสติสัจฉนแต่ก็จงอย่าลืมว่ากำลังใจของท่านต้องมีความมั่นคงจริงๆอย่าไปลหลงไหลฝ่ายฝันก็สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เกินไปอย่างพระติสาเป็นต้นให้คิดถึงความจริงของคนว่าถ้าตายไปแล้วนะ่ะไม่มีโอกาสที่ครองทรัพย์สมบัติใดๆไ,ได้อีก ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยไปไว้ตายแลว้วก็เลิกกันถ้าจิตใจของต้นเป็นอย่างนี้นั่นอารมณ์จิตก็จะผ่องใสดังนั้นการที่บรรดาแต่พุทธบริษัททหลายจะทรงกำลังใจไว้สมาธิและปัญญาในส่วนดีมีอนุสติเป็นประจำใจจนเป็นฌานจะเป็นของดีมากซึ่งทั้งเด็ดพระผู้มีพระภาคสอนละไว้เพื่อไม่หลงไปในอบยอภูมิต่อไป อาาบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเวลาบอกเวลาบอกบอก็หมดเวลาแล้วลประกาศแล้วคือลองกริ้งๆริ้งเป็นของตั้งเวลาว่าหมดเวลาสามสิบนาทียังขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ปูนผลจงมีแด่บ,บดรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี